ดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะนี่ฮะถนนคนเดินสาเกตนครนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศคร่าวๆนะตอนนี้ บ่ายสามนะครับบ่ายสามโมงกว่าแล้ว อ๋อนี้จะเป็นโซนล็อกประจำนะฮะ ไปแบบรวดเร็วนะเพราะผมทิ้งร้านมา มาเดินดูครับว่ามันเป็นยังไงผมยังไม่เดินเลย นะ อ๋ออันนี้โซนโซนแรกๆเลยนะ อย่างร้านน้ำอ้อยก็มีนี่นี่ร้าน ร้านอะไรสักอย่าง อ๋อร้านน้ำอ้อยสิงโตทอง ร้านใหญ่มาก เอาแรงมือแรงมือ <laughs> นู้อยู่ดีดีสามสาม ไปแบบเร็วๆครับไปแบบเร็วๆทิ้งร้านมา อันนี้จะเป็นโซนล็อกประจำนะของผมก็จะเป็นล็อกประจำเหมือนกันแต่เพิ่งเพิ่งได้วันแรกนะครับ เพิ่งได้วันแรกเลย โอ้พอดีมาถึงบ่ายแค่บ่ายสองโมงหน่อยๆรถเต็มแล้วอ่ะเข้ามายากมากนะฮะ ต้องใช้ skill ในการขับรถกะระยะให้ดีนะฮะ ของตั้งเต็มแล้วนะ มีหลายซอยนะฮะ สินค้ามีหลายๆอย่าง อันนี้ซอยอันนี้ซอยผมนะ ซอยผมจะอยู่ซอยนี้ ใครที่ดูคลิปอยากมาอุดหนุนก็เชิญนะครับเฮ้ยไก่เคบับ ไก่เคบับมีสองเจ้า เคบับ ไปแบบรีบๆ นะซอยเยอะแยะมากมายนะ อันนี้ร้านผม ดูธรรมดาธรรมดาไปเลยฮะ ตั้งเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ชีวิต พ่อค้าตลาดนัดครับ สนุกดีเหมือนกันนะฮะสนุกดีเหมือนกัน ข้างร้านผมก็จะเป็น ยำแหนมนะครับ เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ คือ ตอนคืนบรรยากาศจะ คือคืนกว่านี้นะฮะคนจะเดินเต็มเลยนะครับ ซอยถัดไปก็น่าจะเป็นพวกเนี่ยซอยนี้จะเน้นพวกเสื้อผ้า ของใช้นะซอยพวกเนี้ยนะ เป็นเสื้อผ้าของใช้ซะส่วนใหญ่นะแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยนะ ซอยผมนี่จะของกินล้วนๆเลย ซอยเนี้ยซอยที่ผมอยู่นะฮะจะเป็นของกินล้วนๆนะฮะ เขาจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ บรรยากาศในร้านครับ วันนี้ก็ร้อนแต่ว่า มันก็ร้อนมากนะก็ร้อนมากแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยร้อนมากๆร้อนโคตรๆนะฮะสัปดาห์ที่แล้ว ข้างตรงนี้มันจะเป็นไอสนามฟุตซอลในร่มนะครับเป็นเป็นหลายสนามอยู่เป็นโดมนะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็นสนามฟุตซอลอยู่ด้านในเห็นเห็นเป็นโดมนะ นี่จะน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถของตลาด ครับผม มีครับเพียบเลยเสียบได้เลย ได้ครับได้ มาต่อเลยครับ ถึงไหม ผมเสียบให้ มา ครับ ไฟก็จุดต่อไฟก็เขาจะมีมีให้นะฮะ แต่มันก็ไกลนะต้องใช้สายไฟยาวหน่อยนะฮะ นี่ นะ ต่อไฟต่อมาจากตรงเนี้ยนะฮะ ก็ต่อ เดี๋ยวร้านก็จะต่อไปแล้วก็ ก็พ่วงๆต่อๆกันไปนะฮะ พอในบริเวณแดนกลางก็จะมีมีไฟที่เป็นเมนให้นะก็คือต้องลากสายยาว ไปเป็นเมนของตัวเองแล้วก็แจกสายไปตามร้านเพื่อนร้านข้างๆก็จะต่อๆกันไปนะฮะ ก็แบ่งๆกันไป ต้องมีน้ำใจนะมีน้ำใจต่อกัน ทั้ง เรื่องของ ช่วยกันโบกรถนะเวลาถอยรถเข้ามาเนี่ย ตอนตอนผมมาเนี่ยเกือบเกือบเกือบเต็มแล้วผมมาจอดผมมาถอยมาตรงเนี้ยนะถอยมาตรงนี้ เอ้ยเดินหน้ามารถผมจอดอยู่ตรงนู้นแล้วผมก็ ขนของมา คือมาช้านะสองบ่ายสองกว่าคนที่อยู่ใกล้เขามาตั้งแต่หัววันนะ มันตั้งได้ตั้งแต่บ่ายหนึ่งไงเขาก็มากันเร็วนะ ผมก็ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เขาก็ใส่กันปุ๊บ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 เลย มาถึงก็อือหือ ต้องขับรถค่อยๆขับมากระแซะกระแซะมา เราก็ต้องยกเต็นท์ ยกเต็นท์ยกล่มหลบผมนะ ร้านน้ำอ้อยเห็นมีร้านใหญ่ๆเมื่อกี้นะร้านอะไรสิงโตทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ร้านผมนะครับ แต่อยู่คนละโซนเลยหัวตลาดกับท้ายตลาด อันนั้นจะเป็นโซนที่เป็นโซนเป็นโซนแรกที่เขาที่เขาจัดขึ้นมานะครับ โซนของผมนี่จะเป็นโซนโซนด้านหลังละแต่ว่าโซนเนี้ยมันข้อดีคือ ซอยนี้จะเป็นซอยเมียนที่คนเขาเดิน ซอยนี้จะเป็นซอยเมียนที่คนเขาเดินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ฝั่งทางด้านนู้นน่ะจะเป็นถนนถนนหน้าบิ๊กซีนะฮะ เป็นถนนเส้นหน้าบิ๊กซีของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมานู่นปุ๊บเขาจะมาจอดรถด้านในจอดมอทรงมอไซค์นะ เดี๋ยวพาไปดู อืมไก่เคบับน่ากินแท้ ปลาหมึกปลาหมึก ปลาเผา เนี่ยนะฮะ อันเนี้ย อ๋อมันมันมันน่าจะเป็นห้างนะ The High The High Market อ่าใช่ฮะห้าง The High Market แล้วตอนเย็นเนี่ย อ่า ก็จะมีไอ้ รถมอเตอร์ไซค์นะเข้ามาจอดเนี่ยเต็มเลย ตรงนี้ด้วยนะรถยนต์รถยนต์ก็จะจอดเต็มเลยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดนี่นี่ร้านน้ำอ้อยคั้นสดก็มีตรงนี้ น้ำอ้อยคั้นสดแก้วละสิบขวดละยี่สิบเออมีแก้วละสิบบาทด้วยเออดีแต่ เห็นนะเห็นนะ นี่ร้านน้ำอ้อยเยอะมากเลยเห็นไหม อันนี้ขายรอบนอกอันนี้ลุงจะขายรอบนอก ไม่ได้เข้าไปขายในตลาด จอดหน้าห้างเลย นี่จะเป็นจุดคัดกรอง ทางเข้าตลาดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเข้าได้สองด้านนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่มาสแกนตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
เข้าตลาด นะครับ
ขอเจ้าหน้าที่มาสแกน นี่
คนเขาคน
อีกสักหนึ่งเครื่อง
คนเขาจะได้เข้าทางนี้เนาะ
ใช่เข้าด้วยไง
<laughs> ดีดีเหมือนกันนะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วอะ
ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกเขาก็ตั้งตรงนั้นแหละ สักพักเขา
ไม่เขาทำเป็นสองเครื่อง
เนาะ
ใช่
มันมันจะไม่ดึงคนไปทางนู้นแต่ไม่รู้เครื่องเขามีเท่าไหร่
ขอ
เครื่องเครื่องตรงเนี้ย
จ้ะก็ต้องลงทุนอีกสักเครื่องเดียวเองใช่
ฝั่งนู้น เนาะ นะเรียกลูกค้าให้เดิน
เออ
เข้ามาซอยนี้
มันก็จะไปทุกซอยแหละแต่ขอให้เขาบางทีเขาไม่อยากไปต่อคิวไง
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่รู้เจ้าหน้าที่มีพอไหมแต่ฝั่งด้านหน้าเห็นมีหลายคนอยู่
นั่นเห็นไหมข้างหลังก็มาบ้างบ้างมาบ้างข้างหลังบ้างเนาะ
น่าจะแบ่งมา น่าจะแบ่งมาฝั่งนี้บ้าง ครับผม
จะจะจะร้องเรียนตรงนี้ได้ไหมหรือจะไปให้ไปร้องเรียนตรงไหน หรือไปขอกับเจ้าหน้าที่
เอ่อคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เหรอครับ
คุยกับเจ้าหน้าที่เนาะค่ะ
ครับส่งไปในไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะผมว่านะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> ป้าป้าแกคิดว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนป้าเลยแหละพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน ผมก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง กลับร้านครับกลับร้านโอ้ส เมื่อกี้เห็นไก่เคบับโอ้กลิ่นหอมใช้ได้เลยน่ากินเหมือนกัน อืม อากาศร้อนใช้ได้อากาศร้อนใช้ได้แต่ไม่เท่าสัปดาห์ที่แล้ว น้ำแข็งนะน้ำแข็งก็หาได้ไม่ยากนะฮะ ก็จะมีมาส่งเลยเดินถามเลยจะเอาไหม ถุงละสามสิบห้าบาทนะฮะ ซื้อมาสามถุงหลอดสองเอ้ยหลอดหนึ่งแล้วก็เกล็ดสอง ของผมมีเกล็ดอยู่แล้วหนึ่งก็จะเป็นเกล็ดสามหลอดหนึ่ง ก็เดินถามว่าเอาไหมเอาไหมจะเอาไหมเอาเปล่าไม่ใช่หาเรื่องนะเอาน้ำแข็งไหม <laughs> โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ่ายชมบรรยากาศ รกๆหน่อยครับรกๆหน่อย คนเริ่มน่าจะเริ่มมาเดินกันแล้ว อ่ะคนเริ่มมาเดินกันแล้วอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับถ่ายชมบรรยากาศเฉยๆ